สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้ Sai จะมาเดี่ยวขลุ่ยให้ฟังนะคะ ซึ่งเพลงที่ Sai ใช้คือเพลงในฝันของท่านอาจารย์ทูลทองใจนะคะ ซึ่งโดยปกติแล้ว Sai ก็จะเป่ากับ backing track วันนี้ Sai ก็จะมาเป่าขลุ่ยอย่างเดียว เพื่อนๆก็ลองรับฟังกันดูนะคะว่าอารมณ์จะแตกต่างกันยังไง ขลุ่ยที่ Sai ใช้เป็นขลุ่ยที่ทำจากไม้พญางิ้วดำนะคะ เป็นขลุ่ยคีย์สี่ ลมก็จะค่อนข้างหนักนะคะ ก็ลองมารับฟังกันดู ขอบคุณนะคะ